穴があったら入りたい。
そうか。鬼になれ、杏寿郎。
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CENTAUR นะครับผม วันนี้นะครับก็มาอยู่กันในเกม ROV เหมือนเดิมนะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่า Charlotte นะครับ ก็จะเป็นการ เก็บเม็ด Charlotte นะครับ EP ที่ 3 เนาะ เดี๋ยวเราไป รอดูในเกมนี้กันนะครับ ลืมบอกนะครับฝั่งเรานะครับก็จะมีอ้อยแก๊กนะครับไฮเตะนะแล้วก็ Charlotte ที่เป็นผมนะครับผมแล้วก็ อิงนิสนะฝั่งเขาก็มีแพนด้าไวโอนะครับผมแล้วก็คิกซี่ซานิสอลิสนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ตัวละครนะครับที่ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขาหยิบมาเนาะ มา เริ่มเกมนะครับเหมือนเดิมผมก็อัพที่ skill 1เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวละครอย่าง Charlotte เนาะ มาเราไปลุยกันที่เลน off เหมือนเดิมนะครับ เหมือนแพนด้าเขาน่าจะยังไม่โผล่ออกมานะ ผมน่าจะ ได้ wave creep ก่อนเขานะครับถ้าเขามาช้าอย่างนี้โอเคสวยนะ เหมือนเขาเพิ่งจะมาเคลียร์นะแต่ว่าอ้อยเราเนี่ยเข้า buff แดงฝั่งศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เหมือนแพนด้าเขาจะไม่เห็นด้วยนะครับ แล้ว skill ว่าวอย่างนี้ โอเคก็ถือว่าได้ตอดเลือดเขาอยู่นะเพราะว่า skill 2ผมมาช้าเกินนะครับเมื่อกี้ ผมก็ลงมาเอา มังกรเล็กนะครับ อันนี้จริงๆไอตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่ามังกรเล็กนะครับ เหมือนแพนด้าเขาจะมาเปิดผมนะแต่ เขาน่าจะเหตุกับผมไม่ไหวนะครับเพราะเนื่องด้วยแบบ skill 2ผม cooldown ไว้เนาะ ผมก็ระบำไปเรื่อยๆนะครับ skill 2สวนอีกรอบหนึ่งไม่ตายนะครับเสียดาย ผมลืมบอกนะเมื่อกี้ผมได้รองเท้าลด cooldown แล้วนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นถุงมือลด cooldown นะ เหมือนช็อตนี้แพนด้าเขาจะออกมานะครับ แต่โอ้โห <laughs> ผมกำลังจะบอกว่าแต่เลยนะแต่แบบแปลกๆนะครับที่เขาก้าวออกมามีซานิสนี่เองเนะ ดีนะผมไม่แฉลมออกไปนะแต่ซานิสน่าจะเห็นผมแหละแล้วผมจูออกมาโอเคสวยนะครับยัง รอดซานิสได้อยู่นะครับ อ้อยเราก็เก็บ อาริสไปนะครับสกอร์ทีมตอนนี้ก็2-2นะครับตอนนี้คิกซี่ก็ได้ไฮเตะไปด้วยนะครับฝั่งเรา เหมือนเลนล่างจะมี fight นะ แต่ผมน่าจะไปไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าแพนด้าเขาอยู่ล่างแล้วเนาะ ผมก็น่าจะได้แค่ ทำเลนไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆเนี่ยไฟเมื่อกี้นะผมจำเป็นต้องไปเติมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ผิดที่ผมตัวผมด้วยนะ และซานิจังหวะนี้เหมือนป่วนป่าอ้อยเรานะ ผมก็เรียกรวมกลุ่มเลยสิครับ อย่างนี้ แล้วเข้าไป ulti งัดโชวาร์ปแล้วลำ passive ปับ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 แล้วอ้อยยังไง สวย อ่ะ อ้อยเราก็ได้สานิตมานะครับ เสียดายนะ จริงๆผมเนี่ยอยากจะลาดเขานะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นป่าเนี่ยผมก็เลย ให้คิวเขาดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าอ้อยเกมนำเนี่ยอย่างมันแรงอยู่แล้วนะครับ อ้อยเกมนำคือมันแรงมากๆอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมก็ได้รองเท้า เอ้ยไม่ใช่รองเท้า <laughs> ถุงมือลด cooldown แล้วนะครับ โอเค เหมือนเลนล่างเราจะเก็บงานไปได้นะครับ เหมือนคิกซี่จะอยู่เลนกลางกับผมนะ แล้วผมเข้าไปยกแล้ว passive ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว skill 2ออกมาแบบทันที อยู่นานไม่ได้นะ อยู่นานไม่ได้นะ ฝั่งเขาเนี่ยเติมกันค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ทุกตาทุก EP นะครับ ที่เล่น Charlotte เนี่ยผมก็ จะพยายามนะครับเล่นเกมนั้นเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เหมือนตานี้เนาะที่ผมกดอยู่นะครับ ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแหละนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่เป็นสายโซโล่เนี่ย ผมเป็นกำลังใจให้จริงๆนะ เพราะว่า ผมก็จะพูดทุกเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหแล้วช็อตนี้ผมตายชัวร์เลยว่ะ โอ้โหมากันลืมเรียบร้อย มวยแต่แพ้มไงเราอะมวยแต่แพ้มนะ เรียบร้อยเลยนะ ผมโดนคิวเลยนะครับ ตัวหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนละอ๋อสำหรับการโซโล่ใช่ไหมผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายโซโล่นะเพราะผมเข้าใจนะครับว่าสายโซโล่เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากเลยนะครับ คือแบบว่ามันไม่ได้ยากในรูปแบบเกมที่เราเข้าไปเล่นนะ แต่มันจะยากกับผู้เล่นนะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะเจอผู้เล่นประมาณไหนในทีมนะ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยจริงๆนะครับสำหรับสายโซโล่แล้วผมเข้าไปงัดแล้วระบำ passive ปั๊บปั๊บปั๊บแล้ว skill 2ออกแล้ว skill 1เกือบตายนะ ไม่น่าห้าวเลยนะครับ และอิงกี้มาฮะช็อตนี้แต่ผมไม่น่าจะเข้าไหวแล้วนะครับ เพราะผมโดนไปตัวหนึ่งแล้วนะผมอาจจะ ต้อง save save นิดนึงนะครับ ไม่อยากจะห้าวมากจนเกินไปนะ เกมก็ไม่ได้นำมากแล้วก็ไม่ได้ตามมากนะครับ สกอร์ก็เป็น8-8 เนาะสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็เคลียร์เลนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าแพนด้าเขาอยู่ล่างเนาะ เหมือนคิกซี่เขาจะมารับ wave creep ให้นะครับ น่าจะทันอยู่นะผมว่า อ่ะไม่เป็นไรผมติ๊กบอกแล้ว ผมว่าไฮเตะเขาน่าจะขึ้นไปรับบนให้ผมได้อยู่นะครับ หรือเปล่า เหมือนซานีเขาจะเอา buff ฟ้าอย่างนี้กลับมาโดนแน่นอนเรียบร้อยแล้วกลับมาผม ulti ยกแล้วระบำ passive และ skill 2และเก็บงานไปได้นะครับสำหรับอิงนิสนะ ผมก็ไม่ได้ kill เหมือนเดิมนะ <laughs> โอเคผมได้ spear แล้วนะครับ เล่น off ก็อย่างนี้แหละทุกคนมันก็จะเหงาเหงาหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะได้ kill บ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะหลักๆเนี่ย off มันก็จะเป็นสายแบบ ดวลเลนกัน 1-1 นะครับ แล้วก็มี gank บ้างนะ แต่หลักๆก็จะแบบ ดวลเลนกัน 1-1 นะครับ แล้วก็แข่งกันทำ wave นะครับ แข่งกันทำป้อมซะมากกว่าเนาะ สำหรับ offlane นะครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมนะ ผมจะมองแบบนี้มากกว่านะครับ เหมือนอ้อยเราเปิด มังกรนะครับ น่าจะได้อยู่นะ โอเคสวยนะครับ แต่เหมือนเพื่อนเราเขาก็เปิด dark ด้วยนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าได้มังกรก่อน dark เนาะ อ่ะโอเคทีมเราก็ได้ dark มาด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ ผมมองว่าเกมตอนเนี้ย ทีมผมเนี่ยมันน่าจะนำแล้วนะครับ เนื่องด้วย object เนาะ เพราะเกม ROV เนี่ยเกมมันจะนำกันที่เงินนะครับ คือไอ้เงินเนี่ยหลักๆที่หากันได้นะ ก็คือมี creep นะครับ แล้วก็ object โดยหลักๆเนาะ แล้วก็การทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะได้เงินด้วยนะครับ เหมือนจะได้ทั้งป้อมกลางและป้อมล่างเลยนะ ผมน่าจะเอาป้อมล่างได้นะครับ โอเคไม่มีตัวมากันเนาะ creep เข้าทั้งสองทางเลยนะครับ อย่างนี้ แต่ผมว่าเล่นน่าจะยากอยู่นะครับ น่าจะยากอยู่ เพราะว่าฝั่งเขาเป็นตัวที่กันบ้านค่อนข้างดีนะครับสำหรับคิกซี่นะ ก็มาไหลที่ buff ฟ้าเขาแล้วกันนะครับ เหมือนแก๊กเราโดนเปิดนะ ผมไม่เล่นดีกว่านะ ช็อตเมื่อกี้ไม่อยากเล่นนะครับ ผมกลัวพลาดจัดเลยนะ เพราะว่า ผมเองก็ตายไปตัวหนึ่งแล้วด้วยนะครับ ก็พยายามฟาร์มหาเงินนะครับ พยายามจะไปล้างแค้นสานิทให้ได้นะ คือไอ้จริงๆเนี่ยตัวละครอย่าง Charlotte นะครับ มันสู้ซานิสไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในช่วง ต้นเกมนะ แต่ว่า ช่วง late game เนี่ยผมมองว่าสู้ได้นะครับ ถ้าเล่นดีๆนะ ถ้า combo ดีๆเนี่ยผมว่ายังไงก็สู้ได้แน่นอนนะครับสำหรับ Charlotte เนาะ แต่จะช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยผมต้องยอมให้ซานิดเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเขามีของเนี่ยเขาอ่านแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างนี้อลิสก็โดนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ฆ่านะ แล้วเข้าไปล้ำอย่างนี้แล้วยังไง โอเคสวยนะครับ เราได้ไวโอเลตมานะ ไฮเตะได้มานะครับ จะได้กลางเลยหรือเปล่านะครับ มีสิทธิ์ที่บาแลกเขาจะแตกได้เลยนะเนี่ย ยังไงครับ ไม่กันโดนนะ ผมบอกเลย โอ้โห แล้วเข้ามา โอ้โห แล้วกดดับถึงแล้วระบำ2งี้ แก๊กดู2แล้วผมระบำรัวๆนะครับ skill 2ไประบำ passive นะ โอเคสวยนะครับ ได้มา2ตัวนะครับ แต่ไม่น่าจะ นั่นแหละทุกคน ไม่น่าจะรอดยังไงล่ะนะครับ เพราะเลือดผมเหลือน้อยจัดเลยนะเมื่อกี้ อีกกี้เราก็ได้คิกซี่มาอยู่นะ ก็คือแลกๆกันเลยนะครับ ทีมเขานะครับเหลืออลิสกับไวโอนะครับ จริงๆไอไวโอนี้ก็น่ากลัวนะเพื่อนๆ ถึงตัวแพทนี้คนจะหยิบค่อนข้างน้อยนะ แต่ผมว่ามันก็ยังเป็นตัวละครที่แรงอยู่นะครับ ถ้าเกิดนะ คือจริงๆตัวละคร RV เนี่ย ถ้าเกิดก็คือแรงหมดแหละนะครับ แต่ว่า ไวโอเลตเนี่ย คือ ถ้าเกมตามนะ แล้วของประมาณเท่าๆกันเนี่ย มันก็แรงอยู่แล้วนะครับ และยิ่งถ้าเกมนำมากๆเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยยิงทีมีหน้ายู่นะ สำหรับตัวละครไวโอนะครับ เหมือนอ้อยเราจะเข้าไปเล่นกับซานิสแล้วโดนซานิสเก็บงานไปครับ และจังหวะนี้ผมเล่นชัวร์นะครับ skill 2ไหม skill 2หรือเปล่า ไม่น่าได้แล้วนะทุกคน โอ้โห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 ผมเล่นไม่ได้เนี่ย โอ้โหซานิสเขามาเติมอีกนะ ผมเล่นไม่ได้เพื่อน ผมเล่นไม่ได้เพื่อน หมดปะเนี่ย ถอยออกมา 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 กด warp โชว์เลยกันว่ากูไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าคือไม่เข้านะครับ จริงๆเนี่ยไอช็อตเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่า fight ไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ผมก็แนะนำให้ warp กลับบ้านเลยนะครับ แล้วก็ เดินไปทำอย่างอื่นเอานะครับ มันจะ ไม่เสียเวลาตรงนั้นจนเกินไปนะครับ เหมือนอ้อยเราก็เขาว่าหาเซตแบบเซตแรงแล้วก็ลด cooldown ไปด้วยนะครับ เกมนี้นะ จากที่ผมสังเกตเวลาเขาพิมพ์แชทมานะครับ เหมือนคิกซี่จะอยู่ข้างหน้าผมนะ ผมน่าจะได้แค่ต่อๆไปก่อนนะครับโหดูดิคิกซี่มันโคตรแรงเลยนะครับ <laughs> nerf เถอะครับ GM นะ มันแรงเกินนะครับ ยิ่งคนเป็นๆเนี่ยโอ้โห ต้นเกมกลางเกมแม่งโคตร safe นะ แล้วแบบพอมีของแบบว่าแม่งแบบห้าวเป้งเลยนะครับ คิกซี่ โหเลือดผมเหลือ3ข้อ เย็ดเคโคตรแรง อะไรวะเนี่ย เกมนี้ผมเล่นแทบไม่ได้เลยนะครับ จริงๆ ผมเล่นยากมากๆเลยนะเกมนี้ ล้วงตัวอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ไฟท์ใหญ่ๆนะครับ ผมแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็เข้าใจผมด้วยนะครับ <laughs> มันก็มีบางตานะครับ บางวันบางคลิปนะ ที่ผมก็อาจจะไม่ได้เล่นดีเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ คนเรามันก็มีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะ แล้วช็อตนี้ผมปิดหลังแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วไวโอห้าวอย่างนี้ แล้วผมระบำ passive แล้ว skill 2 แล้ว ulti แล้วระบำกดดาบถึกแล้วยังไง เอ้า เรียบร้อยผมตาย กูว่าแล้วกูต้องตาย โอ้ เพื่อนๆลองกอกลับไปเมื่อกี้นะ ถ้าคลิปนี้มันได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ขึ้น YouTube ไปนะครับ เพราะว่าไอช็อตสุดท้ายเนี่ย ไอช็อตที่ผมระบำ passive นะครับ จริงๆเนี่ยผมระบำโดนไวโอใช่ไหม แต่ว่า <laughs> ผมไปกด skill นะครับ แล้วมันก็เลยยกเลิกระบำนะ แล้วไวโอก็ไม่ตาย แล้วแบบผมคิดไว้อยู่แล้วนะ เพราะว่า พอผมยกเลิก passive ไปอะผมไม่มี skill อะไรเลยเว้ย หรือผมรู้แน่นอนว่าไวโอแม่งสวนผมแน่ๆนะ และเป็นอย่างที่ผมคิดอะผมปล่อยจอยเลยนะครับเมื่อกี้ โหแย่จัดนะครับ ตอนนี้ผมเล่นแย่จัดเลยวะ ขโมยบับบูแล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะคน แต่ก็อย่าไปท้อนะครับ อย่าเพิ่งไปท้อ ผมก็จะพยายามบอกตัวเองนะ ว่าอย่าไปท้อนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพากย์ไม่ค่อยสนุกนิดนึงนะ พอเกมที่ผมเล่นไม่ได้อะผมก็จะแบบเหมือนหมด passion นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้ได้ลงเนี่ยก็ต้องขอโทษคนดูเลยนะครับ เพราะผมโอ้โห โอ้โห แล้วผม โอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย มึง damage เหี้ยอะไรกัน เฮ้ย ผมแทบไม่ได้ skill ไม่ได้ทำอะไรเลยอะเมื่อกี้คือแบบ แค่เดินเข้าไปในวงไฟแล้วแบบเหมือนโดนลูกหลงอะเพื่อนๆ โดน damage ลูกหลงอะแล้วผมเกือบตายอะ ไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบนะครับ แต่ผมเซ็งจริงตอนนี้โคตรเซ็งเลยว่ะ
ป้อมเลนกลางของเรา
อ๋อคลิปนี้ผมไม่ได้ลงชัวร์ มีสิทธิ์แพ้ค่อนข้างสูงนะครับ สกอร์ก็เป็น 26-19 นะตอนนี้ผมตายไป 4 แล้วนะ เล่นแย่มากนะครับผมตานี้ โอ้ดูดิ damage อะไรกันวะน่ะ <laughs> โอเค แล้ว flicker แล้วยกปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วยังไง สวยเก็บพิกซี่มาได้นะผมไม่กลัวแล้วผมบอกเลย แล้วยังไงจะไปไหนครับไวโอเลตจะไปไหนครับ แล้วระบำ passive ulti เข้าไปสวย ได้อยู่ทุกคนผมเริ่มกลับมาฮึกเหิมแล้วฮึกเหิมแล้ว เขาตายสี่นะเราน่าจะไปจบป้อมเขาได้เลยนะครับ เพราะว่า เรายังไม่มีใครตายสักตัวเลยนะแล้วเขาเสียไปสี่นะผมบอกเลย เอา dark หรือเพื่อนไปจบป้อมไม่ดีกว่าหรือจบป้อมเถอะเพื่อนไปไปไปสวยนะครับอ่ะถือว่าทีมเรารู้อยู่นะว่า <laughs> มันจบได้นะผมก็นึกว่าเขาจะเอา dark กันต่อนะตอนแรก ซานิสยังไงก็ไม่ไหวผมบอกเลยแล้วเข้าไป ulti แล้วระบำ passive แล้ว skill 2ออกมาอีกรอบนึงและเรียบร้อยครับ จบไปเรียบร้อยนะสำหรับเกมนี้ ผมโคตรอึ้งอะ <laughs> คือจริงๆเกมเนี้ยผมคิดว่าผมจะแตกนะเว้ยเพราะแบบผมทำอะไรไม่ได้นะครับ คือไอ Charlotte ทำอะไรไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ปัญหาคือ ไอการฆ่าใครไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาแต่คือไอการที่ผมรับ damage ให้เพื่อนร่วมทีมแทนไม่ได้เนี่ยมันคือปัญหาสำหรับ offlane นะครับแบบที่ผมคิดเนาะ เพราะว่า off เนี่ยมันก็ต้องเข้าไปเป็นตัวเปิดตาม roam อยู่แล้วนะครับเป็นตัวเปิด fight นะ แล้วเพื่อนคิดดูดิผมรับ damage ไม่ได้เลยนะครับในเกมเนี่ยเวลา fight กันผมรับ damage ไม่ได้เลยนะ มาดูสกอร์กันนะครับ ผมก็ฆ่าไป3นะครับตายไป4คะแนนก็อยู่แค่ 8.6 แล้วครับแม่งน้อยเกินนะครับ สำหรับ item นะครับก็จะเป็น รองเท้าลูกดาวนะครับแล้วก็ spear นะครับแล้วก็ Frost Cape นะครับดาบถึกแล้วก็ดาบแดง คือไอเกมที่ผมเล่นน่ะ ผมเพิ่งมานึกได้นะไอตาเนี้ย คือผมจะออก Frost Cape มาทำไมวะ <laughs> จริงๆผมควรออกทอยนะครับจริงๆผมควรออกทอยเลยแหละนะครับเพราะว่า มันมีคิกซี่ไงและคิกซี่แม่งแรงมากผมก็ไม่รู้จะออก Frost Cape มาทำไมนะแต่ก็เพิ่งมานึกได้ตอนเห็น item นี่แหละนะครับ ก็ช่างมันเนาะอ่ะสำหรับ damage ที่ทำได้นะผมก็ทำไปแค่ 75,000 เองนะครับเพื่อนๆโอ้เกมนี้ผมแบบ กากถุยมากเลยนะจริงๆ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับEP ที่ 3 นะครับบันไดแห่งการไต่เม็ด Charlotte นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอาไว้ EP หน้าๆเนี่ยสำหรับตัวละคร Charlotte นะครับผมสัญญาเลยนะผมจะไม่เล่นเน่าแบบนี้แน่นอนนะครับ <laughs> เพื่อเป็นความสนุกของคนดูด้วยนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ CENTAUR สวัสดีครับ